เพิ่นถือเท่าใดก็
ห้าแสนกว่าพุ่นเดียว
เพิ่นถือเท่าใดก็
ห้าแสนกว่าพุ่นเดียว
งวดก้อนนั่นน่ะ
งวดมันถึกมาแต่พุ่นปีนี้นะน้ำปีนี้นะ
อืม ถือห้าแสนกว่า
ครับ
ปาด
<laughs>
จังได๋สิไปนำหาเราพ่อเนาะบัดนี้
มันนี่งวดว่างั้น
งวดว่าหั่น
มันก็ถือมาได้งวดละสามหมื่นสี่หมื่น
อืมแต่ว่าถือหลายๆนี่งวดนั้นห้าแสน
เออ เรื่องงวดไงนั่นห้าแสนกว่าเนี่ยครับ
หลังๆมานี่ได้
งวดผมนี้หรอวะ
งวดละสามหมื่นสี่หมื่น
ครับ
เอาเอาครับ
วันนี้คนคนน้ำบ้านก็ถือน้ำเลย
อืมครับ
สี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจนะครับ มื้อนี้เดินทางมาตามตัวเลขแนวทางของหลวงตาสิงห์นะครับหรือว่าหลวงตาแต้มนะครับบ่ได้มาหลายงวดหรอกครับบ่ฮู้ว่าเลขหลวงตาเข้าหรือบ่เข้าเนาะแต่ปกติแล้วนี่ ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาเนาะครับเนาะทางวัด แห่งนี้นะครับวัดที่หลวงตาสิงห์หรือว่าหลวงตาแต้มอยู่วัดแห่งนี้นะครับ หลวงตามักจะเขียนไว้บอร์ด หน้าวัดนะครับอ่ารั้วรั้ววัด ก่อนจะเข้า ประตูเนาะแต่มื้อนี้แอดมินมาแล้วจังไดก็ต้องเข้าไปหาหลวงตา ว่าจะได้ตัวเลขแนวทางตัวใดเนาะเป็นเลขสูตรคำนวณนะครับของหลวงตาแต้มนี่เป็นเลขสูตรคำนวณ หลวงตาส่วนมากจะเขียนไว้บอร์ดอ่ะเดี๋ยวแอดจะถ่ายให้เบิ่งนี่มาถึงมาถึงข้าง ไอ้วัดพอดีโอ้พี่น้องเห็นล่ะเลขเดี๋ยวนะ น่าจะแม่นงวดวันที่สองนี่แล้วเนาะเพราะว่าหลวงตาเขียนมาวัน วันที่สอง โอ้อยู่ไกลเด้อเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวจะซูมให้เบิ่ง อาจจะบ่ชัด แต่แอดบ่ลงไปหรอกครับ บ่ลงไปไทยเนาะเพราะว่าจังได๋สิเข้าไปหาหลวงตาอยู่แล้วจะแม่นตัวเลขตัวนี้บ่ มีห้าศูนย์สองศูนย์ ห้าสองสี่ศูนย์ ห้าหกเจ็ดศูนย์ เด่นตัวเดียวเจ็ดหก ส่วนสามตัวมีสามห้าแปดกับอหย่างนั้น สองสามหกอ่าวันที่สองแม่นครับเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปหาหลวงตากันดีกว่าครับ ว่าหลวงตา จะตรงกับตัวนี้บ่อ่ะแอดมาฮอดแล้วนะครับจังไดก็ต้องเข้าไปเบิ่ง นะครับไป บ่ได้มาหาหลวงตา หลายงวดแล้วครับ แต่ก่อนนี่ของหลวงตากับเขา อยู่เรื่อยเนาะก็มีเขาแน่หลุดแน่นะครับเป็นเลขสูตรคำนวณอ่ะมาถึงแล้ว แต่สิอยู่บ่อยู่เด้อถ้าหลวงตาบ่อยู่ก็จะพาพี่น้อง มาเบิ่งอยู่บอร์ดนี่แหละเพราะว่าหลวงตาขึ้นไว้ให้ทุกทุกงวดนะครับทุกงวดเลยหลวงตาจะขึ้นที่บอร์ดไว้ให้ มื้อนี้มื้อนี้หลวงตาอยู่ก็ จะได้ ตัวที่หลวงตาเขียนไว้ให้แล้วครับส่วนมากมาฮอดนี่หลวงตาจะเขียนไว้ให้อยู่แล้วเพราะว่ามีคน อ่า ญาติโยมมาขอหลวงตาหลวงตาก็สิเขียนใส่ ซองให้เลยเนาะอยู่บ่เนาะคือเป็นเงียบๆ มาเดี๋ยวอยู่บ่อยู่กับหูละจอดรถไว้นี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวย่างไปลงไปหาหลวงตากันเลย ตัดภาพไปเลยนะครับ ย่างหาไปเอิ้นหลวงตาแล้วอยู่กุฏิบ่อยู่นะครับก็เห็นแต่โยมเพิ่นอยู่ทางพุ่นเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำอยู่ทางพุ่นเนาะเอ็ดไปสอบถามเพิ่นมองหันว่าหลวงตาไป เอ่อ ผาป่าอีกวัดหนึ่งเนาะไปเฮ็ดบุญผาป่าอีกวัดหนึ่งก็บ่เป็นหยังนะครับก็ตัวเลขได้คือเก่านะครับตัวเลขได้คือเก่าเดี๋ยวเอ็ดจะพาไปเบิ่ง บอร์ดบอร์ดป้ายที่หลวงตาเขียนไว้บ่แม่นเขียนเฉพาะด้านหน้าเด้ครับนี่ด้านในนี่ก็มีเนาะนี่กุฏิหลวงตาเนาะ หลวงตาบ่อยู่กุฏิด้านในก็มีตัวเลขเขียนไว้คือกันนะครับตัวเดียวกันนะครับตัวเดียวกันกับที่แอดมินขับรถผ่านมาบางหนึ่งหันเนาะนี่นี่ครับหลวงตาจะเขียนไว้นี่คือกัน แต่มันเงาจักหน่อยเด้อพี่น้องบางคนก็สิว่าไม่เห็นถ่ายอะไรให้ดูก็สิว่าเนาะเดี๋ยวที่เขาไปซูมเบิ่งไกลๆนะครับไปถ่ายเบิ่งไกลๆนี่ครับ พอเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวแอดจะขึ้นหน้าจอให้เบิ่งไปพร้อมเนาะถ้าบ่ชัดอันนี้เป็นส่วนของ สองตัวนะครับสองตัวนี่มีห้าศูนย์ สองศูนย์ ห้าสอง สี่ศูนย์เนาะพอเบิ่งออกอยู่เนาะ แล้วก็ห้าหกแล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับ แต่ตัวเด็ดๆที่หลวงตาให้ไปตัวเดียวเด่นนะครับนี่หลวงตาบอกว่าดูดีๆนี่ครับดูดีๆ เจ็ดหกนะครับเจ็ดหก นี่วันที่สองหลวงตาเขียนแค่วันที่สองข้างหน้าข้างหน้าเขียนแบบเดียวกันนี่แหละครับ ข้างหน้าหัววัดเนาะรั้ววัด นี่ครับตัวเด่นเจ็ดหกนะครับ ส่วนสามตัวนะครับ สามตัวนี่มีสองหางเนาะ นี่อ่ะนี่สองหางสามห้าแปดแล้วก็สองสามหก สองสามหกนะครับมีอยู่แค่นี้ มาหาเด็กน้ำหลวงตาเดี๋ยวเราบ่อยู่กับไทยมองนี่ละ
เราอยู่โรงเรียนเหมือนกันครับ
ติเราอยู่โรงเรียนบ้านแค้นติ เอาเดี๋ยว
อันยุ่นข้างหน้าเราก็เขียนไว้บ่แม่นติ
ติข้างหน้าเขียนไว้อยู่
มีหาหาบ่
มี บ่มีครับมีแต่ห้าหก
นั่นละซื้อเอานั่นละใกล้ๆกันนั่นละ
ฮะ เดี๋ยวให้ถามนะมามาเฮ็ดหยัง
ผมมาเรียกว่าของว่าผมอยู่นี่
ติโอ้
เราบ่อยู่ผมก็เลยเห็นคนมาผมก็เลยงานมาส่อง
อืม ตามมันนั่นแหละล่ะเพิ่นว่า
ครับ
หลวงตาไปบ้านแค้นไปผาป่าเนาะ
ครับผาป้าผาป้ารุ่น
อืมมาหาเราประจำละมาเอาเลขนำเรา
ถือบ่ ถือได้
มันก็งวดถึกงวดว่าถึก
เด็กเล่าซื้อซื้อบ่เด็กเล่า
เลขเราหลังคนเพิ่นก็สิซื้ออยู่แต่ว่าผมบ่ค่อยซื้อ
เขาถือเตี้ยละเทียเป็นแสนสามแสนสี่แสนในเด็กเล่า
ติ ฮะ เว้าให้ฟังแหน่กะซั่นมาหลวงตาบ่อยู่ให้สัมภาษณ์แหน่
เจ้าไปถามหลานเล่าเด้อ
เลขเลขเรานี่ เพิ่นถึกงวดละ
เขาเอิ้นเลขหุ้นสมัยตะกี้เขาเอิ้นเลขหุ้นว่า
เตี้ย มันเป็นเลขประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาว
ประเทศเฮานี่แหละเขาเอิ้นสมัยตะกี้เขาเล่นเลขหุ้น
โอ้ ซุมื้อนี่มันเป็นเลขลาว
แม่นเขาก็ว่าเลขเราไปซื้อ
เลขลาวเรานี่ ถืออยู่เรื่อยติ
ไปถามหลานเราเด้อ
เตี้ย
ร้านค้าอยู่
อืม
หม่องสี่แยกอยู่พุ่น
อืม
ว่ามันซื้อตัวใดให้ซื้อน้ำแน่ซื้อน้ำมันนั่นแหละซื้อน้ำมันเลย บาทละเก้าพันบาทละหมื่นสองหมื่นพุ่น
โอ้
เออ
เพิ่นได้เท่าใดก็บ่หัน ถึก
มันมันมันถืองวดแรก หลานเรา ห้าแสน
อืม โอ้ ลาวนี่
ครับ
อันอันของรัฐบาลไทยนี่เด้เพิ่นบ่เล่นบ่
ก็ของรัฐบาลไทยแหละเขาเอิ้นเรียกหุ้นสมัยตะกี้เขาเอิ้นเรียกหุ้น
เตี้ย บ่เลขใหญ่นี่แหมเพิ่นซื้อบ่
เรียกไงมันก็ได้บาทธรรมดาเลยนะบาทละสามร้อยสี่ร้อ้ยธรรมดาเดียว
โอ เพิ่นเพิ่นได้เรื่อยอยู่บ่ ได้นำหลวงตา
มันก็สิได้เลยมันก็สิถึกได้อยู่หรอวะผมก็บ่รู้คือกัน
อืม เอา เนาะ อันผู้ใดมักเลขลาวก็เอาตัวนี้ไปก็ได้ตัวนี้นำกันนี่
มัน มันบ่ได้ออกเสมอเด้ออกทุกวันพุธ
มันสาม อาทิตย์หนึ่งมันออกสามเที่ย
ครับ
อาทิตย์หนึ่งมันออกสามเที่ยเลข
นั่นละซื้อเด็กเล่านั่นมันได้เงินหลาย
แม่นมันได้บาทละหลายแล้ว เอา เพิ่นถือเท่าใดก็
ห้าแสนกว่าพุ่นเดียว
งวดก่อนนั่นน่ะ
งวดมันถึกมาแต่พุ่นปีนี้นะน้ำปีนี้แหละ
อืม ถือห้าแสนกว่า
ครับ
ปาด
<laughs>
จังได๋สิไปนำหาเราพ่อเนาะบัดนี้
มันนี่งวดว่างั้น
งวดว่าหั่น
มันก็ถือมาได้งวดละสามหมื่นสี่หมื่น
อืมแต่ว่าถือหลายๆนี่งวดนั้นห้าแสน
เออ เรื่องงวดไงนั่นห้าแสนกว่าเนี่ยครับ
หลังๆมานี่ได้
งวดผมนี้หรอพระ
งวดละสามหมื่นสี่หมื่น
ครับ
เอาเอาครับ
วันนี้คนคนน้ำบ้านก็ถือน้ำเลย
อืมครับ
สี่หมื่นห้าหมื่นเรียกเล่านั่น
อืมครับครับครับอ่ะครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งตัวเลข อีกเทื่อหนึ่งก่อนของหลวงตานะครับหลวงตาเตี้ยมเด้อพี่น้อง นี่เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งคักๆอีกเทื่อหนึ่งเดี๋ยวถามว่าชัดจังใดแอดจะขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเนาะเพราะว่า อันหลวงตาเราเขียนไว้เราเอาชอล์กเขียนเนาะเขียนใส่กระดานไว้มีห้าศูนย์สองศูนย์ ห้าสองสี่ศูนย์ห้าหกเจ็ดศูนย์แล้วก็นี่พี่น้องดูดีๆว่าซั่นเด่นเจ็ดหก นี่วันที่สองกับสี่สองมกราสองห้าหกแปดนี่ตัวเนาะ อ่ะนี่ตัวเด่นที่สุดนะครับถ้าพี่น้องทุนหน่อย เน้นเลยนะครับเจ็ดหกนะครับส่วนสามตัว อาจจะเป็นเงาในจักหน่อยเพราะว่าแดดสะท้อนกับ เงาใบไม้เนาะ เด่นบนสามห้าแปด แล้วก็สองสามหกอ่ะพี่น้อง บ่เป็นหยังมาบ่เห็น มาบ่เห็นหลวงตาก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าก็ได้มาฮอดมาถึงแล้วก็พอดีพ่อกับลุงบ่หันเนาะเพิ่นเพิ่นเลี้ยงงัวอยู่ทางพุ่นเพิ่นเห็นนั่นคนมาวัดหลวงตาบ่อยู่เพิ่นก็เลยย่างมาเบิ่งเนาะอ่าเพิ่นย้านเป็นโจรขโมย อ่ะพี่น้องก็บ่บ่เป็นหยังเนาะก็ได้สอบถามเพิ่นพร้อมบ่คั่นก็โอ้เพิ่นก็เว้าเรื่องราวให้ฟังเนาะแต่ว่าสิไปตามไสล่ะน้องอีหยังเพิ่นว่าน้องอยู่ไสล่ะบ่คั่นบ่ได้ไปตามดอกพี่น้องเอ้ยเอาตัวนี้ละของเฮาเอาตัวนี้ไปก่อนนะครับถ้าผู้ใดมักเสี่ยงโชคทั้งเพื่อนบ้านนะครับก็ลองเอาไปเบิ่งนะครับตัวเลขมีแค่แค่นั้นเนาะแค่ที่ถ่ายให้เบิ่งที่ขึ้นหน้าจอให้เนาะแอดมินขึ้นหน้าจอให้เบิ่งแล้วย่านพี่น้องเบิ่งบ่ชัดเนาะอ่ะจังใดก็เอาเป็นแนวทางนะครับก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะครับเนาะถ้ามักถ้าชอบจังค่อยเอาเพื่อมีบุญมีโชควาสนาร่วมกันถ้ามักถ้าชอบค่อยเอาเนาะครับอ่านำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางคนเพิ่นว่าโอ้ยมาดูช่องบ่าวอีสานทิดแก่นไม่เคยถูกเลยพอนะเอ้าก็อยู่ที่ดวงเนาะแอดมินบ่เป็นคนให้เลขให้เบอร์เด้ครับแอดมินเป็นผู้สื่อนะครับผู้สื่อกลางแค่นั้นนะครับบางทีก็สิผู้เฒ่าแล้วเนาะบ่ฮู้เรื่องอิหยังปานใดคิดว่าทางช่องนี่เป็นช่องให้ตัวเลขบ่แม่นนะครับเป็นแค่เสนอนะครับนำเสนอเท่านั้นนะครับอ่ะจมปิดท้ายน้อยหนึงครับพี่น้องอ่าจังใดก็ดีนะครับก็ฝากพี่น้องถ้าเบิ่งแล้วมักแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่านั่นแหละครับแล้วก็ส่วนมากไปหาพระในช่วงนี้เนาะช่วงอ่าปีใหม่นี่อ่าพระคุณเจ้าก็จะบ่ค่อยอยู่นะครับเพราะว่ากิจนิมนต์หลายนะครับช่วงปีใหม่ทั้งผ้าป่าทั้งอิหยังแน่เนาะทั้งอ่าลูกหลานกลับมาจากกรุงเทพเพิ่นเฮ็ดผ้าป่าไปวัดนั้นวัดนี้แล้วก็พระคุณเจ้าก็เพิ่นก็จะนิมนต์ไปนะครับอ่ะมามื้อนี้ก็บ่พ้อหลวงตาก็บ่เป็นหยังเนาะก็ได้ตัวเลขไปแล้วก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับก็ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม